อานาปานสติเป็นสุขวิหารระงับได้ซึ่งอกุศล ทรงปรารภเหตุที่ภิกขุทั้งหลายได้ฆ่าตัวตายบ้างฆ่ากันและกันบ้าง เนื่องจากเกิดความอึดอัดระอาเกลียดกายของตน เพราะการปฏิบัติอสุภภาวนา จึงได้ทรงแสดงอานาปานสติสมาธิแก่ภิกขุเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของรำงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปอันเกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปให้รำงับไปโดยควรแก่ฐานะ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้รำงับไปได้โดยควรแก่ฐานะข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ก็เป็นของระงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปให้รำงับไปได้โดยควรแก่ฐานะได้ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลายก็อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วอย่างไรเล่าที่เป็นของรำงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้รำงับไปได้โดยควรแก่ฐานะได้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบแล้ว ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น ภิกขุนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น